พ่อแม่เนี่ยเป็นพระอรหันต์ของลูก เพราะว่าพ่อแม่นี่ให้เลือดให้เนื้อให้ชีวิต ให้การเลี้ยงดู ข้าวน้ำอาหารเงินทอง สารพัดกว่าที่เราจะโตมา เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลาเสียทั้งน้ำตาเสียทั้งใจบางคน ทำให้พ่อแม่ร้องไห้ ผมคิดว่าท่านทั้งหลายอยู่ที่นี่นี่ จะเรียกว่าเกือบทุกคนท่านลองคิดดูก็ได้ สมัยที่ท่านยังไม่บวช ท่านเคยทำให้แม่ ร้องไห้กี่ครั้ง ทำให้พ่อซึ่งความเป็นผู้ชายเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่เข้มแข็งมาก ในความเป็นพ่อเนี่ยในความเป็นผู้ชายเนี่ย แต่ว่าบางครั้งพ่อต้องหลั่งน้ำตาให้ลูก คือทำอะไรไม่ได้ ทั้งรักทั้งห่วงทั้งสงสาร บางทีทั้งโกรธ ด้วยความรู้สึกที่ บางทีมันทำอะไรไม่ได้ จะทำอะไรก็ลูกจะตัดก็ไม่ขาดจะด่าก็เหมือนด่าตนเอง จะทำอะไรสุดท้ายมันก็มาลงที่ตนเองเพราะว่าเป็นลูกของตนเอง ทำอะไรไม่ได้บางทีต้องร้องไห้ ความเป็นพ่อนี่ความเป็นผู้ชายนี่เข้มแข็งมาก แต่ว่าบางครั้งก็กั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว มัน เจ็บปวดในจิตในใจในความรู้สึก ร้องไห้ สงสารลูก หรือว่าบางครั้งก็ ทำอะไรไม่ได้เห็นลูกไปทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม อันนี้จึงอยากจะฝากให้พวกเราได้คิดนะ ในการที่เราได้เข้ามาสู่ศาสนาในการที่เราได้เข้ามาบวชเนี่ย เราก็มีอยู่ส่วนหนึ่งที่เราพูดกันอยู่เรื่อยพูดกันบ่อยๆว่า บวชแทนพระคุณ บวชแทนคุณพ่อแม่ บวชแทนค่าน้ำนม ด้วยความสำนึกด้วยความกตัญญูว่า เมื่อเราบวชมาแล้วจะได้ทดแทนค่าน้ำนมของแม่ ที่เลี้ยงเรามา ตั้งแต่อยู่ในท้อง ทุกข์อย่างไรลำบากอย่างไร เจ็บปวดขนาดไหน กว่าที่ลูกจะโตกว่าที่ลูกจะได้ เจริญก้าวหน้านี่บางทีพ่อแม่ต้องทุ่มเททั้งชีวิต ยอมได้เสียเงินเสียทองเสียหน้าเสียตา เสียอะไรก็ยอมเพื่อลูก เพื่อให้ลูกได้ มีความสุขเพื่อให้ลูกได้เกิดความสำเร็จ ถ้าลูกทุกข์พ่อแม่ทุกข์ยิ่งกว่าลูก